เรากำลังรอรถไฟ ซี ที เอ็กซ์ อยู่นะครับ รถไฟความเร็วสูงของเกาหลีใต้
KTX เหรอ
KTX อ่าพูดผิด
เดี๋ยวเราจะไปทางนี้เราจะไปทางซ้าย
ฮะ
กูมาจากทางไหน
ขามา
มาจากทางไหน โซไปทางนี้เหรอ
อ่าไปทางซ้าย
แสดงว่าเดี๋ยวรถต้นมาทางนี้ ครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปทางนู้น
รถไฟเขาไม่มีขี้นะที่รางรถไฟอ่ะไม่มีเพราะว่าเขามีถังเก็บ
สังเกตไหมว่า รถไฟรางรถไฟเขาใหญ่กว่าบ้านเรา อ่ารถไฟที่นี่มันจะเป็นลำใหญ่ คันใหญ่ไม่เหมือนรถไฟบ้านเรา นั่งสบาย
แต่พื้นดูสะอาดเลยนะพื้นรางรถไฟ
อืม
คู่นั้นน่ะเหรอที่เมื่อกี้ ข้าวฝั่งนั้น
เดี๋ยวเราจะไปไหนครับคืนนี้ จำได้ไหม
ไปโซไง
ค่าตั๋วตั๋วรถไฟเท่าไหร่
สองพันสามร้อยวอนสองหมื่นสามพันวอน
สองหมื่นสามพันวอนโอ้ย
ขามานะ
หา
เท่ากัน
อ๋อ
สอง
ข้างใน
ครับเก้าอี้ของเราครับ โอ้มีหนังสือให้อ่านด้วยครับ หนึ่งใช่ไหม ใช่แล้วครับ
สองสามสี่
ปีโป้ถึงแล้วครับปีโป้ปีโป้ ปีโป้
เด็กครบไหมอ่ะ
อุ้ยเสียงอะไรอีกอะ
ไม่ลืมของนะครับ
กระเป๋าหนึ่งสองสามสี่
มีที่เหยียบเท้าด้วยนะครับ
ไว้ ข้างหน้านี่ป่ะ
ซี ที เอ็กซ์ นี่ครับ ก็มีสมุด นิตยสาร KTX แล้วก็ตรงนี้ เป็นโต๊ะวางอาหารได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำได้ด้วย อืมยอดเยี่ยมมากครับ
นักโบ
ครับ
โทษให้เอาไหม
ข้างบนวางของ
มันจะดีเหรอ
มันดีมากเลย
นับต้องการอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องการอะไรแหละ
เฮ้ยทำไมเป็นคนดีอย่างเงี้ย พ่อแม่เลี้ยงมาดีนะเนี่ย
รถไฟ KTX นะครับ มีระบบ Wi-Fi ด้วยจะเห็นว่ามันจะขึ้นว่า KTX Wi-Fi แล้วก็เข้าได้เลยนะครับ เข้าได้เลยนะครับ มีเก้าอี้ข้างนะครับ ตรงนี้คงเป็นที่เอนเบาะแล้วก็ปุ่ม Channel กับ Volume ไว้เสียบหูฟังได้นะครับตรงนี้
ตอนซื้อสามพันตอนนั้นมันเพิ่งออก
นี่นับมออะไรแล้วเนี่ย
มันก็เลยแพง
มออะไร
ปอสี่
เฮ้ยรถไฟมีไฟ
มีสิคะแรงมากแรง
อยากอยากจะชมวิว
ถามเมียหรือยังเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
เขาหรือยัง
เฮ้ยเมียเมียอยากหมุน
ไม่จะรู้ยังไงอะไม่ได้
ไม่รู้ไม่ได้
หนึ่งสองสาม ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับอีก
แม่กลับตอนนั้นจะกลับตอนเนี้ย
So good.
อยู่ในห้องน้ำรถไฟ KTX นะครับ ที่นี่ห้องน้ำมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ระบบล็อก อ่างอาบน้ำไอ้อ่าง
우리 열차는 익산역을 앞두고 신호를 기다리는 관계로 잠시 천천히 운행되고 있습니다.
ทิชชู่โถส้วมนะครับ ครับกดปุ่มนี้ นี่ครับรถไฟ ซี ที เอ็กซ์ นะครับสรุปแล้ว เราสามารถดู
ดูลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเชลซีสดได้นะครับ
โอ้โห
แล้วก็แขวนนี่ดิ
นี่เราก็ตั้งบนนี้นี่ครับ ตั้งบนโต๊ะดูสิครับ
อ้าว
เออครับอ้าว fail ทันทีครับ ยังไงครับ
เพราะโชว์ไม่ได้
มันเปลี่ยนมุมหรือเปล่าครับ
ก็เท่ากับว่าเท่ากับว่ามีแค่แปดปี
มันมีปีที่เว้นไปบ้าง
แปดสมัยสามทีม